ต้นฉบับคลิปจาก Aviator และโดมเกมอน ให้เสียงพากย์ไทยโดย คุณอันโด เอาเห็นประตูมิติโผล่มาก็เลยเดินเข้ามากูนึกว่าจะได้กลับบ้าน แม่งเอ้ยหลงทางอีกแล้วกูอยู่ที่ไหนวะเนี่ยโถเว้ย อยากกลับบ้านเหรอได้สิเดี๋ยวช่วยส่งกลับบ้านให้หมายถึงกลับบ้านเก่าอะนะไปเลยเหล่าซอมบี้ผู้ค้างค่าชำระบริการโทรศัพท์ โอ้โหปากเก่งดีนี่ไอคนก่อนหน้าก็พูดแบบนี้เป๊ะเลยแล้วรู้ไหมมันเป็นยังไงมาเดี๋ยวสอนให้ใกล้ๆเนี่ย
ลุยกันเลยชัดชัยชัดชยาชัดเฉลิม
โอ้อยากเล่นก่อน3คนเหรอชัดชัยชัชยาชัดเฉลิมได้สิงั้นเริ่มจากการยิงหัวมึงก่อนเลยนะชัดชัยนี่ต่อไปก็ตามมึงชัดเฉลิมไอ้เหี้ยตอนเด็กให้การบ้านกูเยอะนักนะมึงเอาชัดชยาอ้าปากกว้างๆเดี๋ยวหมอดูฟันให้ไอ้เหี้ยไอ้พวกนักวิจัยมันอัญเชิญ SCP ตัวอะไรมาวะเนี่ยโอ้ชนกรเป็นโรคท้องร่วงนี่หมอเจาะรูให้แล้วส่วนมึงไอ้ตัวประกอบสองเหลือตายด้วยลูกเกี้ยงนะครับอุ้ยพูดผิดรักษาด้วยลูกเกี้ยงนะแหมดูท่าจะชอบนะเนี่ยยิ้มสู้กันเชียวแม่เห็นแบบนี้หมอก็ดีใจ นี่มันเกิดอะไรกันขึ้นนะไม่นะหยุด fuck you เฮ้ยหมดปัญหากับไอ้049นะสักทีอ้าวนั่นมันคุ้นๆนะโอ้โห
แงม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 อร่อยซอยจุสดๆเลยจ้าแงมแงมแงมฮะใครวะใครมาอาจมาท้าทายข้าเฮ้ยของขึ้นของขึ้นเลยผมนี่ของขึ้นแล้วเฮ้ยบังอาจมาท้าทายฉันผู้นี้งั้นเหรอตาย
โอ้ยไม่เจอแป๊บเดียวความจำสั้นนะเราแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวหมอช่วยเตือนความจำให้นะครับเอาละมาว่าแต่เป็นเด็กเป็นเล็กไขให้มึงยืนข้ามหัวผู้ใหญ่มานี่เดี๋ยวกูช่วยตัดตัวให้เรียบร้อย
อ่ะ
เขาว่ากันว่าถ้าตีผู้ใหญ่มือจะใหญ่เท่าใบลานแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวหมอช่วยตัดให้เป็นไงแค่นี้ก็ไม่มีมือให้ใหญ่เท่าใบลานแล้วจริงไหมฮ่าฉันนี่มันหมออัจฉริยะจริงๆเหรออะไรวะน่ะมองหน้าหาเรื่องหมอเหรอครับเอาถามไม่ตอบงั้นทักทายกับเพื่อนหมอแล้วกันหมอเรียกมันว่าเก็ตลิงกัน
แต่ผมยังไม่ทำอะไรเลย
เฮ้ยไม่มีอะไรมากแค่หน้ามึงไม่เข้าเบ้าหมอเฉยๆนี่แหละตายซะไอ้เหี้ยวันหลังไปทำหน้ามาดีๆเห็นหน้าแล้วหงุดหงิดไว้ เรียบร้อยคราวนี้คุณน้องก็หักคอใครมั่วซั่วไม่ได้แล้วล่ะครับก็คุณน้องไม่มีมือไม่มีแขนไม่มีตัวแล้วนี่นะเหลือแต่หัว <laughs> วันหลังก็ไปทำหน้ามาใหม่นะครับเห็นหน้าแล้วหมั่นไส้ว่าไม่มีอะไรมากหรอกเอ้ยโอ้ยไม่มีตัวอะไรให้ข้าเอ้ยไม่มีตัวอะไรให้บำบัดแล้วหรือไงวะเนี่ยทำไมที่นี่มันเงียบอย่างนี้วะ SCP ตัวอื่นมันหนีกูไปไหนหมดแล้ววันนี้แม่งหาไม่เจอเลยโอ้ยต้องรีบกลับบ้านไปหา master แล้วสิไม่รู้ป่านนี้มันตายหรือยัง
โอ้โหมาแล้วละหมอดูมข้าจะส่งเจ้าไปอยู่ใน Dark Dimension พร้อมกับดอมัมมู แกตายแน่ลงมานี่แกไม่อาจออกไปจากมิตินี้ได้อีกแล้ว
อ้าวหมายความว่ากูก็ชกมึงในนี้ได้ตลอดกาลเลยนะสิเยี่ยมยอดอ่าฮะอ้าปากกว้างๆนะไอ้เหี้ยอะไรวะได้แค่นี้เหรอกูเห็นอวดเก่งตั้งนานก็นึกว่าจะเจ๋งเป้งโถเว้ยกลับบ้านดีกว่า
มาไม่นะคนที่คุณก็รู้ว่าใครได้เป็นนายกต่ออีก10 ปีเลยเหรอ ไม่เอานะแค่นี้ก็จะล่มจมกันอยู่แล้วอ่ะแค่นี้ก็จะไม่มีอะไรกินแล้วนะ ฝันร้ายเหรอเนี่ยโอ้โหนอนไม่หลับเลยโถ่เว้ย
โอ้โหหนังเรื่องแลมโบ้ภาค 5,000 นี่แม่งโคตรมันเลยเฮ้ยในที่สุดกูก็ได้กลับบ้านอ้าวนั่นมัน master ทำไมไม่หลับไม่นอนดึกแล้วนะเป็นสาวเป็นแซ่นอนดึกเดี๋ยวหน้าโทรมนะ master
ปิกาปิกาปิกา ปิกาปิกาปิกา ก็มานอนไม่หลับนะสิจู่ๆก็ฝันว่าคนคนนั้นได้เป็นนายกต่ออีกตั้ง10 ปีแน่ทำยังไงก็นอนไม่หลับฝันแต่เรื่องนั้นตลอดเลยอะ
อ้าวเหรองั้นลองออกไปวิ่ง500 กิโลเมตรรอบเมืองหรือยังล่ะ
มึงจะบ้าเหรอดูมี กูเป็นคนนะไม่ใช่ไซตามะจะไปทำอย่างนั้นได้ยังไงแล้วตายกันก่อนพอดีนะสิ
งั้นไม่เป็นไร master ผมมีวิธีดีๆให้ master หลับด้วยล่ะ
วิธีอะไรเหรอ
บอกไปก็ไม่เซอร์ไพรส์นะสิเอาเป็นว่าเชื่อใจผมแล้วกันนะ
ถ้างั้นลองดูก็ได้ต้องทำยังไงเหรอ
ขั้นแรกก็มองไปที่หนังเรื่องแลมโบ้ 5,000 นะ
แล้วยังไงต่อเหรอ
ฝ่ามืออย่านอนหลับไอ้เหี้ย เป็นไงวิธีผมได้ผล 100% ไหมหลับสนิทจนคิดว่าตายเลยหรือว่าตายจริงๆวะนะโอ้ยมี master แบบนี้แล้วแม่งลำบากกูจริงเลยเว้ยนอนก็นอนตาเหลือกอีกไม่มีมารยาทเลยอ้าวปิดตาซะตอนนอนน่ะโอ้ยเป็นสาวเป็นแซ่นอนอ้าปากได้ไงหุบปากซิ master นั่นแหละเยี่ยมเอานี่ห่มมาห่มไว้เดี๋ยวเป็นหวัดนะ master เอาตอนนอนจะทำหน้าบูดหน้าบึ้งอีก นึกออกแล้ว อ้าวยิ้มหน่อยนะ master ยิ้มนั่นแหละน่ารักขึ้นเป็นกองเลยเอาล่ะไหนๆ master เองก็หลับไปแล้วเราเองก็ไปนอนบ้างดีกว่าเฮ้ยง่วงนอนจังเว้ย
เฮ้ยนี่แกรู้หรือยังว่าของดีประเทศกะลาแลนด์เหลืองเม็ดละ15 บาทเองนะโคตรถูกหาได้โคตรง่าย
แม่งนอนก็นอนยากปลุกก็ปลุกยากอีกกูบอกให้ตื่นเป็นไงน้องพี่บอกแล้ววิธีนี้ละปลุก master ได้ดีที่สุดเจ๋งใช่ไหมล่ะ